ลุก
Channel.
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้รุก Channel ก็นำเกมการเล่นของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเช่นเคยนะครับ เอ่อวันนี้หมากสีแดงเป็น เอ ไอ นะครับ หมากสีขาวเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับสำหรับหมากกระดานนี้ จะมีช็อตไหนที่ทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ได้ศึกษากันก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK เดินเบี้ยหน้าเม็ดครับ ดูว่าสำหรับเกมนี้จะได้วิธีการใหม่ๆไปปรับใช้ในการเล่นของพวกเราหรือเปล่านะครับ ไปเสริมกลยุทธ์ของพวกเราให้ดีขึ้นนะครับนะครับ เอ ไอ กินตัดเข้าไป สามเบี้ยตัวนี้สวยดีนะครับ นะครับ กินตัดเข้าไปก่อนครับ เอ ไอ ทำลายหน้าเบี้ยของฝั่งหมากขาวครับ นอกจากเราจะได้ศึกษาแนวทางในการบุกเข้าโจมตีแล้วเราเรายังสามารถศึกษาทั้งข้อด้อยนะครับว่าจุดอ่อนของแต่ละท่านนะครับสำหรับ เอ ไอ หรือว่าผู้เล่น PlayOK นั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นกับเพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องเอ่อพอเจอเหตุการณ์เดียวกันก็จะได้ไม่ต้องไม่ได้พลาดพลั้งนะครับ ให้กับคู่เล่นของเรานะครับ ก็ได้ประโยชน์ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะครับ นะครับ เอ ไอ ใช้โคนบุกขึ้นมาสองตัว มาขาวโดดม้าขึ้นมาครับ อืมทรงม้ามังกรครับอย่างนี้เดินโกนขึ้นมาดูท่าทางจะมันนะครับสำหรับเกมนี้เดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับหมากขาว จะบุกปีกขวาของกระดานหรือเปล่าครับ นะครับ โยกม้ามานี่ เอ ไอ โดดม้าขึ้นมาซ้ายกระดานครับ เอาละครับสงสัยจะซ้อนเรือครับสำหรับหมากขาว เอ ไอ เหมือนจะรู้ทันนะครับ เตรียมรับมือ เอาละครับ โยนโคนขึ้นไปครับสำหรับ เอ ไอ กินตัดเข้ามา มาต้องถอยแล้วครับ ถอยไปไหนครับ มาโดดมานี่ โดดม้ามานี่ครับ อืม โดดม้ามาตำแหน่งนี้ จะมานี่หรือเปล่านะครับ สำหรับม้าขาวของฝั่งผู้เล่น โอเค โอเค หรือว่ามีลูกพลิกแพลงอะไร นะครับ โดดมานี่ครับ จะบุกยังไงให้เราได้รับชมครับสำหรับ หมากขาวครับ ตามสเต็ปครับ ทางม้าเขามีครับสำหรับ เอา เอ ไอ ขึ้นโคนไปทิ่มเรือครับ เอาครับ โอ้โห เอ ไอ ลืมหรือเปล่า ช็อตนี้หรือว่าตั้งใจครับ เออ ฝั่งคนเล่นโอเคนะครับ ขออภัย ลืมหรือเปล่านะครับ โอ้โห เอ ไอ ไม่กินด้วยครับ เอ ไอ เลี้ยงเรือครับ โดดมาขึ้นมานี่ครับ เล่นอย่างนี้นี่น่ากลัวนะครับ กินนะครับ นี่ครับ เริ่ม บุกกันแล้วครับ กินเลยครับจังหวะนี้ ใช้เรือกินไหม เอ ไอ เดินเรือมากดขุนครับ แทงเรือ <laughs> โยกมากินเบี้ยครับ ลูกหยอกไว้หนึ่งที ลืมหรือเปล่าครับสำหรับช็อตนี้ เอาละครับ เอ ไอ เริ่มสร้างความปั่นป่วน ให้กับ หมากขาวแล้วครับ เออนี่ครับ กินเลย ร้ายจริงๆครับ สำหรับหมากแดง ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับสำหรับหมากขาว โอ้โห จะจบยังไงครับสำหรับหมากกระดานนี้ โดดม้ากลับมาช่วย ทิมลุกไปหนึ่งทีครับ ลุกหยอกไปหนึ่งที โอ้โห แล้วม้าตัวนี้เดินยืนยืนอยู่อย่างนี้นี่ อันตรายครับ ลุกเข้าไป จนเลยมั้งครับเนี่ย โอ้โห เป็นการ ทำลุกจนนะครับ ของหมากแดงของ เอ ไอ นะครับ สอดประสานกันระหว่างเบี้ยหงายม้าแล้วก็เรือนะครับ ก็เป็นช็อตหนึ่งที่น่าศึกษามากนะครับ ทั้งกระบวนการบุกเข้าโจมตีนะครับ แล้วก็ในการทำลุกจนนะครับ สำหรับทั้งคู่นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยการสร้างสรรค์เกมหมากรุกที่สนุกสนุกแบบนี้ให้ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกแบบพวกเราได้ศึกษาแล้วก็ได้รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับสำหรับ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.